ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รัก นางฟ้ากลับมาจากจ็อกกิ้งแล้วนะคะ รีบทำงานส่งให้คุณผู้ฟังเลย การทำงานของนางฟ้าผ่าน YouTube ก็เหมือนกับการใส่ใจพิเศษใส่ไข่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในชื่อ topic วันนี้นะคะ ขอใช้ไพ่สำรับแมว2สำรับนะคะ ล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไง เขาคือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในหัวใจคุณหลับตานึกถึงชื่อเขานึกถึงหน้าเขา ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับเขา เรามาดูว่าล่าสุดตอนนี้คนคนนี้นะคะ ด้วยไพ่สำรับแมวเขามองคุณยังไง นางฟ้าขอนั่งอ่านแบบชิลๆแบบนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่ทีละ5ใบนะคะ ดูซิดูซิล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไง คุณผู้ฟังเลิกงานกันหรือยังคะ ทานข้าวกันหรือยัง ทานข้าวให้อร่อยนะ ทานไปก็ฟังไปนะคะ มาค่ะ พลังงาน5ใบแรกนะคะ ล่าสุดตอนนี้ เขาคนนั้นของคุณมองคุณยังไง เอ๊ะ เรามาดูกันนะ ขอพลังงานไพ่5ใบค่ะ เรามาดูซิดูซิ King of Swords Strength Justice นะคะ แล้วก็9เหรียญ แล้วก็ Devil ล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไงเหรอ ความรักก็ยังคงอยู่ แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าหนูเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกตอนนี้คือมีคนกำลังโหยหาห่วงหา แล้วก็มองว่าคุณน่ะ โอ้โห ทำไมถึงได้ดูดีจังเลย ทำไมถึงได้ perfect จังเลย ความเป็น Devil นะคะ อยากจะมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ ตอนนี้ผู้ชายผู้หญิงนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูราศีสิงห์ Justice ราศีตุล 9ถ้วยราศีกัน แล้วก็ Devil ราศีมังกร สิงห์กันมังกรเมษธนู อยากบอกว่าพลังงานตอนนี้ล่าสุดมองมาที่คุณนะ คุณน่ะดูพรีเมียม คุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณแบบว่านะสร้างกำแพงเข้าถึงยาก แต่ความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยดูสิ เหมียวตัวนี้กอดตุ๊กตาคุณกับเขาอาจจะเคยแบบว่าให้ของขวัญแล้วเขาจดจำได้ เขาอาจจะนั่งมองนั่งส่องคุณในโซเชียลหรือหมอนข้างที่คุณเคยซื้อให้เขา เขายังคงนอนกอดอยู่ แต่มันมีความเป็น Devil Devil คือต้องส่องอ่ะ ต้องซอมเบิ่ง แล้วก็แบบเหมือนแบบว่า ไม่ได้เข้าใกล้ ไม่ได้อยู่ใกล้ ล่าสุดตอนนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขาบอกคุณคือ เขามองว่าคุณน่ะเก่ง ฉลาด น่ารัก เขารู้สึกว่า โอ๊ย ทำยังไงดีนะ จะนัดเดทกับคุณ เขารู้สึกชื่นชม ล่าสุดตอนนี้ที่เขามองคุณ เขารู้สึกชื่นชม แล้วก็ชอบ แล้วก็ passion ที่คุณทำอ่ะ มันน่าดึงดูดไปหมดเลย ดูสิไพ่ Devil ใบนี้นะ แมวตัวนี้นั่งส่องส่องอะไรอ่ะ มีเหมียวตัวเล็กตัวน้อย แบบเขามองว่าคุณน่ะทำไมเพื่อนเยอะ ทำไมคุณถึงมีคนมารุมล้อมมากมาย ส่องแล้วก็เซ็งอ่ะ ทำไมคุณถึงได้มีเสน่ห์แบบนี้นะ ล่าสุดตอนนี้ที่เขามองคุณนะคะ หิวจังเลยอ่ะ อยากกินคุณอ่ะ อยากกอดคุณอ่ะ ทำไมคุณถึงได้น่ารักดูความก้าวถ้วย แมวเหมียวตัวนี้สิ นั่งจุ้มปุก นั่งแบบขนตายาว แมวแบบว่าแก้มยุ้ยเชียว ล่าสุดตอนนี้เขามองว่าคุณจ้ำม่ำน่ารักน่ากอดน่าฟัดน่ะ คุณกินเยอะไปหรือเปล่า ตอนนี้แก้มยุ้ยน่าจับแก้มมาดมมากอด ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้คือหื่นมากๆเลยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ดู Justice สิ เหมียวตัวเนี้ยอย่างเชิงชั่งใจแล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงเนี้ย ล่าสุดตอนเนี้ยเขามองคุณคือคุณมีใครหรือยัง คุณมีเขาคนเดียวหรือเปล่า หรือหากแม้ว่าคุณกับเขาดีลความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณแพรวพราวอ่ะ เอ๊ะ คุณคุยกับใครบ้างหรือเปล่า หรือคุยกับเขาคนเดียว ทำไมคุณถึงดูดีจังเลย หากแม้ว่าคุณมีใครไม่ได้คบเขาคนเดียวนะ เขาปวดใจนะ และเขาจะสวบบุคคลเหล่านั้นดูสิความเป็น King of Swords เขาอยากบอกว่าเขาชัดเจนนะ เขามั่นคงกับคุณน่ะ ล่าสุดตอนนี้คืออยากเป็นเจ้าของหัวใจคุณ แล้วก็มองคุณพรีเมียมเลอค่าน่ารักจุ้มปุ๊ก ตัวเบ้งน่ากอดน่าฟัด อยากพาคุณไปกินนั่นนี่ความเป็นเก้าถ้วยของเขาอะแล้ว King of Swords อะผู้ชายคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานการเงินที่ดี มีความเป็น Strength ราศีสิงห์ด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนนุ่มนุ่มนิ่ม แล้วก็แบบว่าโหยหาประมาณว่าโหยหาความรักสักที ล่าสุดตอนนี้เขามองคุณนะ คุณน่ะเอ้ยไม่ว่างให้เขาหรอก เขาอยากพาคุณไปทำนู่นนี่นั่น เขาอยากใช้เงินของเขากับคุณ ล่าสุดตอนนี้เอาจริงๆเลยนะ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากกอด อยากแบบให้คุณรู้ว่า เธอเราส่องเธอมาเนิ่นนานกาเลแล้วอะเราอยากส่องเธอแบบว่าตัวเป็นๆระยะเผาขนระยะ 5 เซนเลย ประมาณว่าแบบหากแม้ว่าคุณกับเขารู้จักกันมานะคะ 1 เดือนไปจนถึง 1 วันไปจนถึง 8 วัน หรือ 1 เดือนไปจนถึง 8 เดือนนะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้หรืออาจจะ 8 ปีบวกบวกบวก ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีกัน ราศีตุล ราศีเมษ ราศีธนู ล่าสุดตอนนี้ที่มองคุณนะ ชื่นใจที่สุดเลย อยากโอบกอด อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม อยากให้คุณรู้ว่าเขายังรัก ยังเสน่หา ยังห่วงใย หากแม้ว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกันต้องแยกย้ายกันไปทำงานนะคะ ล่าสุดที่เขามองคุณก็คือ เธอ I want you อ่ะ I need you อ่ะ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอ่ะ เราไม่อยากส่องเธอทางจิตวิญญาณ ไม่อยากส่องเธอทางวิดีโอคอลแล้ว เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ ความรู้สึกของคนคนนี้ damage มาเต็มได้ คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกรา เกิดเดือนสิงหา เกิดเดือนธันวา เกิดเดือนกันยา คุณกับเขาอาจจะมีเลข 7 เลข 8 นะคะ Devil เลข 1 17 18 14 11 King of Swords 14 28 เลข 5 เลข 9 ได้นะคะ ความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่มีให้คุณมากมายล้นหลามเลย แบบขนาดเราเป็นแฟนเธอหรือว่าคุยกับเธอแบบสนิทชิดเชื้อนะ เราก็ยังอดส่องคุณไม่ได้เลย ความรู้สึกที่เขามองคุณตอนนี้ล่าสุดก็คือคุณน่าส่องน่าซำเบิ่ง คุณน่ารัก คุณจุ้มปุ๊ก คุณน่ากอด คุณแบบเย้ายวนหลายสิ่งหลายอย่าง มันทำให้ไฟเขาลุกอะดูสิเหมียวตัวนี้จะแปลงร่างเป็นปีศาจอยู่แล้วความเป็น Devil อยากจะบินข้ามหลังคาบินข้าม จังหวัดข้ามทวีปข้ามบ้านไปหาคุณที่บ้านอยากจะเข้าไปเคาะไปเข้าทางหน้าต่างฮ่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขามองคุณตอนนี้นะคะ ยั่วเหลือเกินแม่คุณลงรูปในโซเชียลทีก็ทำพี่แบบหวั่นไหวใจระส่ำตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาบอกว่าจุกอะแล้วมาคุมากคือแบบประมาณว่า5ใบแรกก็คือแบบมองคุณน่าฟัดที่สุดเลยน่ารักจริงๆเลยประมาณนั้นนะคะไพ่ Devil คือแบบจะอะไรได้นอกจากพลังงาน 18 บวกอะ need เหลือเกิน want เหลือเกินเลยครับที่รัก เมื่อไหร่นะจะได้เจอกันสักที ไปต่อกับพลังงานอีก 5 ใบนะคะ ดูซิล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณสวย น่ารัก น่าอบอุ้ม น่าอุ้มไปขึ้นเตียง น่าพาไปกินข้าว น่าพาไปแบบว่าบริหารหุ่น ไปออกกำลังกาย ไปจ็อกกิ้งนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะกับพลังงาน 5 ใบ ล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไง Queen of Swords ความเป็น Soulmate Queen กับ Queen แล้วก็ King of Pentacles The Emperor แล้วก็ 5 ไม้ ล่าสุดตอนนี้นะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็น้ำ ดินน้ำกรกฎพิจิกนะคะ เขาอยากบอกว่าเธอเรารอเธอไม่ไหวแล้วว่าความเป็น King of Pentacles กับ The Emperor น้องครับ พี่แบบคิดถึงน้องมากเลย แม่เนื้อนวลแม่น้องนาง แม่กราวใจแม่เสน่หายาหยี เขาอยากบอกว่ายอดชีวายอดยาวหยีของพี่แบบความเป็น The Emperor เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจต้องเดินทางไปนู่นนี่นั่นบ่อยๆ แล้วเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ล่าสุดตอนนี้ที่เขามองคุณนะหุยคุณจะสวยแพรวๆเกินไปแล้ว เดี๋ยวใครจะมาแบบว่ามาสวมมาเสียบคุณจะทำยังไง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ Queen of Swords คือแบบถ้ามันต้องแบบว่าห่างกันน่ะ ความเป็น soulmate อะน้องห้ามลืมนะว่าเราเป็นคู่กันดูสิ King กับ Queen เป็นคู่กันใช่ป่ะเขามองว่าคุณน่ะหนีไม่พ้นเขาหรอกคุณคือเนื้อคู่ตุงนาหงันที่เขาจะเลือก คุณคือว่าที่เจ้าสาวว่าที่เจ้าบ่าวที่เขาจะเอาไว้เคียงข้างประดับบารมี คนคนนี้นะคะมองคุณเลอค่ามากและทุกสิ่งอย่างที่เขาหามาได้ อยากจะปนเป เปให้คุณ อยากจะพาคุณแบบว่าไปแบบทำนู่นนี่นั่นล่าสุดตอนนี้ที่เขามองคุณหากแม้ว่าคุณเป็นผู้หญิงนะป๋ารู้ว่าหนูอะแบบเช็คเรตติ้งป๋ารู้ว่าหนูฮอตถ้าไม่อย่างนั้นนะป๋าคงไม่หลงหนูขนาดนี้ ประมาณว่าราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ราศีพฤษภนะคะ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกันราศีตุลอยากบอกคุณว่าความรู้สึกที่พี่มีต่อน้องตอนนี้คุณกับเขาอาจจะเกิดปีขาน ปีจอ ปีไก่ ปีมะโรง ปีงู ปีฉลู ปีแพะ แล้วก็ปีวอกได้นะคะ ความรู้สึกล่าสุดที่เขามองคุณตอนนี้เขามีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมแล้วอะเขาอยากไปหาอยากไปเจอ อยากให้คุณได้รับได้แบบเสพความอบอุ่นละมุนความโรแมนติกเร้าใจจากเขาบ้าง เขาไม่อยากให้คุณต้องรอเก้อนะคะเขามีทุกสิ่งอย่างแล้วอะป๋ามีทุกสิ่งอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวคือเวลา หนูจะเอายังไงหนูนั่งเครื่องหนูมาหาป๋าที่บ้านไหมเดี๋ยวป๋าจัดให้จัดเต็มล่าสุดที่เขามองคุณก็คือ มีความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงป๋าขึ้นเตียงหน่อย <laughs> ประมาณนั้นเลยอะล่าสุดที่เขามองคุณนะน่ากินน่ารักน่าฟัดน่าพาไปแบบว่านะ ทำ activity อยากพาคุณผู้ฟังไปขับรถเล่น ล่าสุดที่เขามองคุณคือคุณคนเดียวเท่านั้นแหละที่ได้จะดึงดูดตังในกระเป๋าจากเขาความเป็นราชาเหรียญความเป็นราชาดาบความเป็น The Emperor หล่อรวยใจปั้ม แล้วก็อยากจะปั้มคุณด้วยประมาณนั้นนะคะพลังงาน10ใบแรก กิ๊ดกิ้วมาก ไปต่อค่ะดูซิดูซิล่าสุดตอนนี้นะคะเขามองคุณยังไงอีกนอกจากอยากมาหาอยากเปย์อยากพาไปจัดทุกที่เท่าที่จะ create ได้อยากพาไปจัดอาหารอร่อยๆอยากพาไปเที่ยวไปถ่ายรูปทำทุกสิ่งทุกอย่างจากนั้นก็มาจัดกับป๋าที่บ้านนะคะนี่คือล่าสุดที่เขามองคุณคือ Strength บวก Emperor เฮ้ยไฟลุกอะร้อนแรงอะแถมมี Devil ด้วยส่องคุณแล้วเห็นคุณแต่งตัวเซ็กซี่น่ารักก็แบบ เฮ้ยหักห้ามใจไม่ไหวระยะทางมันทำไมถึงเป็นปัญหากับเขาอะอยากจะแบบ warp ส่งคนขับรถมารับคุณไปหาถึงบ้านเลยดูสิ Eight of Wands นะคะสี่ถ้วยราศีเมษราศีมังกรอีกแล้วราศีพฤษภอีกแล้วราศีพฤษภล่าสุดตอนนี้เขามองคุณเป็นคู่ชีวิตเขายังรักคุณเสมอความห่างไกลหรือแม้แต่ไม่ได้คุยกับคุณตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะคุณไม่ว่างขนาดนั้นเลยเหรอคุณไม่สนใจเขาเลยเหรอหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแบบว่าต่างคนต้องต่างทำงานต่างคนต้องมี passion ทำนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณอยู่ดีอะหากแม้ว่าคุณนะคะแบบดิวกับเขาแล้วดูสิหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมีปัญหาประเดประดังเข้ามาในชีวิตเขาตอนนี้ต่อให้เขามีเงินเขาก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาทุ่มเทให้คุณน่ะล่าสุดตอนนี้เขามองคุณคือรอหน่อยนะรักแล้วรอหน่อยแล้วป๋าจะรีบไปจัดหนูรีบไปหารีบไปเอาใจรีบแบบว่าไปประทุ่มเทพาไปไหว้พ่อแม่อยากไปไหนบอกเลยตอนนี้นะคะสิ่งที่เขาคิดแล้วก็มองคุณคือกลัวว่าคุณจะหันหลังกลัวว่าคุณจะไม่รอกลัวว่าคุณจะปล่อยมือกลัวว่าคุณจะไปสนใจหนุ่มตะเนาะตะแนะตะมุตะมิที่แบบว่ามาเอาใจมาแบบนู่นนี่นั่นเขาอยากจะบอกว่าอย่าไปหวั่นไหวกับเด็กเหล่านั้นนะพวกนั้นนะไม่มีอะไรที่จะเปย์หนูได้เท่าป๋าหรอกรอป๋าหน่อยเดี๋ยวป๋าไปเจิมให้ พลังงานล่าสุดตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคู่ชีวิต มองว่าคุณเป็นครอบครัว คุณอย่าไปมีใครนะ หันหลังวางสายจากกันนะอย่าไปคุยกับใครนะเขาไม่โอเคนะ อย่าไปหว่านเสน่ห์บริหารเสน่ห์เรื่อยเปื่อยนะ เขาห่วงนะ เขายิ่งแบบว่าขี้หวงอยู่คุณก็รู้ใช่ไหมราศีเมษราศีสิงห์ราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนขี้หวงมากๆ ความที่เป็นแบบว่าไฟบวกลมเนี่ยโอ้ย อย่าให้รู้นะว่าใครมาจี้จะจ่อแจวุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณผู้ฟัง เดี๋ยวรู้เรื่องเลย เดี๋ยวรู้เรื่อง นี่คือล่าสุดที่เขามองคุณนะคะ อารมณ์สวิงไกลแล้วหงุดหงิดไม่ได้จัดคุณแล้วหงุดหงิดหนหวย อยากจะหยุมหัวสวบบุคคลเหล่านั้นคือความเป็น Queen of Swords แล้วก็คือแบบว่า King of Swords อ่ะ ต่างคนก็ต่างมีอีโก้อ่ะ ต่างคนก็ต่างแบบแพรวพราวราวตากผ้า แบบหนูก็ฮอตอะป๋าแล้วป๋าจะอะไรกับหนูป๋าก็แบบหนูป๋ารู้ว่าหนูฮอตแต่ป๋าไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับหนู คือแบบว่าก็เช็คเรตติ้งไปสิ ก็โพสต์ไปสิ อยากจะโพสต์อะไรแก้เหงาคุย แต่ก็ไม่ต้องตอบโต้ไงนู่นนี่นั่นก็แค่โซเชียลได้ไหมชีวิตจริงอย่าคุยกับใครได้ไหมล่าสุดที่เขามองคุณคือ คุณเขาห่วงคุณน่ะเขารู้ว่าคุณบริหารเสน่ห์เขารู้ว่าคุณเก่ง แล้วถ้าคุณปล่อยมือเขาไม่รอเขาอะโอ้โห มีคนรอสวบคุณแน่ๆเลย นี่คือพลังงานวันนี้นะคะ ไปต่อกับไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ดูซิดูซิ ล่าสุดตอนนี้ คนคนนั้นเนี่ยมองคุณผู้ฟังยังไงคะ เขาอาจจะเกิดวันศุกร์วันอังคารวันเสาร์วันจันทร์ได้นะคะ คนที่แบบว่ากำลังดีลความสัมพันธ์กับคุณผู้ฟังอยู่ อาจจะเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติ เจ้าของธุรกิจหรือหากแม้ว่าไม่ได้เป็นชาวต่างชาติก็อาจจะมีหน้าที่การงานการเงินที่ต้องเดินทางตลอด ขับรถตลอด ขึ้นเหนือลงใต้ตลอดก็เลยไม่มีเวลาให้คุณนะคะ แป๊บๆเสาร์อาทิตย์ก็ไปนู่นไปนี่ นัดคุณไว้ก็ไม่ตามมาตามนัดคุณผู้ฟังก็เลยแบบตั้งดาบไม่เอาอ่ะเบื่อแล้วอ่ะเอาคนใกล้ๆบ้างดีกว่าคุณผู้ฟังก็แบบว่าแพรวๆอารมณ์เหงาไงอารมณ์เปลี่ยวเขาอยากบอกว่าหนูจ๊ะเปิดกล้องคุยกับป๋าโทรคุยกับป๋าทุกวันเนี่ยหนูยังไม่หายเหงาอีกหรอประมาณนั้นนะคะนี่คือล่าสุดที่เขามองคุณคือคุณเป็นคนขี้เหงาเขาก็เลยต้องเอาใจเขาก็เลยต้องแบบว่าพยายามทำนู่นนี่นั่นให้คุณแบบมีความสุขบางทีก็ส่งเพลงเพราะๆมาให้ส่งเพลงมาจีบเขาอยากจะบอกว่าเขาอายุปูนนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้กับใครนะก็มีแค่คุณนี่แหละที่ส่งเพลงให้ร้องเพลงให้ฟัง มาค่ะ กับไพ่สำรับนี้นะคะล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไงนอกจากคุณจะแบบว่าตั้งดาบใส่เขาแล้วอะพร้อมไปแล้วอะดูสิ Eight of Swords หนึ่งดาบใหญ่ Eight of Swords กับ10 เหรียญเขามองคุณว่ารวยสวยเป๊ะแล้วก็สามไม้อย่าหันหลังให้พี่นะจ๊ะ King of Wands อัศวินถือไม้ King of Wands อัศวินถือไม้ราชาไม้สามไม้แล้วก็ Eight of Swords เขามองว่าคุณแบบเบื่อเขาอะเหม็นแบบเหม็นการรอเหม็นหน้าเขาอะเขามองว่าคุณไม่ได้สนใจหรือว่าโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินตำแหน่งใหญ่โต หรูหราหมาเห่าของเขาเขามองว่าคุณต้องการความรัก เขามองว่าคุณขาดแคลน เขาก็รู้ว่าคุณต้องการให้เขาเอาใจ อยากมาหา อยากทำให้คุณรู้สึกแบบว่าได้ปลดปล่อยโรแมนติกใดๆก็แล้วแต่ แต่เขาบอกว่าภาระของป๋ามันเยอะมากเลยจ้ะหนู หนูรออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวปีใหม่ป๋าหยุดยาวแล้วเดี๋ยวป๋าจะจัดเต็มให้หนู คุณผู้ฟังก็แบบ เริ่มเบื่อแล้วอะค่ะ นานเกินอะไม่ได้เจอนานแล้วอะก็เบื่อเป็นเหมือนกันอะทำไมต้องให้หนูรออะไรขนาดนี้ <laughs> พลังงานของคุณผู้ฟังก็แบบงอแง แบบว้าวุ่น ตอนนี้คุณผู้ฟังอยากจะบอกว่าว้าวุ่นค่ะ อยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ ส่วนเขาก็แบบอย่าไปเลยมันดึกแล้วก็อย่าไปดื่มแอลกอฮอล์เลยเดี๋ยวหน้าจะบวมนะ เดี๋ยวโบท็อกที่ฉีดมามันจะทำให้แบบว่าช้ำบวมนะ คุณผู้ฟังก็แบบอีป่านี่รู้ทุกสิ่งอย่างเลยนะ ประมาณว่าเขารู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขารู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร และเขารู้ว่าคุณต้องการอะไร และต้องการเขา need เขา แต่ล่าสุดตอนนี้ที่เขามองคุณก็คือกลัวอย่างเดียว กลัวว่ามีคนจะมาแบบว่าเอาอกเอาใจคุณแล้วทำให้คุณหวั่นไหว ปันใจหันหลังให้เขาความเป็นสามไม้อะเขาอยากให้คุณรู้ว่า เธออย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปนะ เนี่ยพี่รวบรวมเงินน่ะก้อนหนึ่งอะเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์ล่าสุดนะคะ ที่เขามองคุณคือเขาอยากเซอร์ไพรส์คุณเขาอยากแบบประเคนนู่นนี่นั่นให้คุณความเป็น The Emperor บวก King of Swords บวก Queen of Swords บวก King of Pentacle บวก King of Wands เนี่ยเป็นอะไรที่มีครบอะพี่มีครบแล้วอะหนูอย่าไปคบใครนะ อย่าปันใจอย่าเผลอใจให้ใครนะ พวกหล่อๆกินไม่ได้หรอก หนูก็รู้นี่ว่าหล่อมันกินไม่ได้ พี่ทั้งหล่อทั้งกินได้ คุณผู้ฟังก็แบบโอ๊ยข่อยสิฮากข่อยกระเบื้อเจ้าแล้วล่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบว่าเซ็งอะ ตอนนี้ไม่อยากรออะไรทั้งสิ้นแล้วอะ หนูก็มีทุกสิ่งอย่าง คุณผู้ฟังก็มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี มีทุกสิ่งอย่าง และถ้าจะไม่มีป๋าสักคนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ล่าสุดที่เขามองคุณคือ คุณไม่แคร์เขาเลยอะ คุณไม่ nice เขาไม่ need เขาไม่ want เขาเหมือนที่เขาต้องการคุณเลยอะ ทำไมอะ ทำไมคุณต้องใจร้ายกับเขา ทำไมคุณต้องเล่นตัว เปิดกล้องทีคุณก็มองให้เขาเห็นแต่แบบว่ารูปข้างหลัง แบบให้เห็นแต่ background ข้างหลังไม่ยอมเอาหน้ามาใกล้ๆให้เขาจ้องตา เอาปากมาใกล้ๆให้เขาจุ๊บปาก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเสพติดสรีระแล้วก็อยากมองคุณ อยากสำเบิ่งคุณในกล้อง อยากได้ยินเสียงคุณตลอดเวลา แต่ตอนนี้คุณผู้ฟังเหมือนแบบ ไม่อะเหม็นเบื่อป๋าแล้วอะเหม็นขิวแล้วอะไม่อยากได้แล้วอยากไปกินเด็กบ้างอะไรบ้าง คุณผู้ฟังก็เหวี่ยงวีนงอแงเหมือนประมาณว่าแบบ พี่รู้ไหมที่แบบเราไกลกันน่ะ ก็มีคนเข้ามาในชีวิตเรามากมายนะมาจีบเรา เราก็แบบมีคนนั้นคนนี้เยอะแยะมาจีบมาวอแว แล้วทำไมเราต้องรอพี่อะเขาก็แบบโอ๊ยปวดใจปวดใจเอามือแบบทุบหน้าอกประมาณว่าแบบอย่าใส่เฮ็ดจั่งซี้อย่าใส่เฮ็ดจั่งซี้ฮักอ้ายผู้เดียวเด้อฮักอ้ายผู้เดียวเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ <laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ ใครที่ฟังภาษาอีสานไม่ออกก็ไป search ใน Google เอานะคะอย่าสเฮ็ดจังซี่ก็แปลว่า น้องอย่าทำแบบนั้น น้องอย่าทำอย่างนั้น พี่ปวดหัวใจ อย่าพูดว่าจะไปมีใคร อย่าพูดว่ามีใครเข้ามาในชีวิต บอกมาเลยมันชื่อเฟซอะไร IG อะไร เดี๋ยวพี่จะไปถล่มไปกด report มัน อารมณ์เขาเหมือนแบบห่วงมาก เครียดมาก ล่าสุดเขามองว่าคุณฮอต คุณมีคนชอบเยอะ และไกลกันขนาดนี้เขาจะทำยังไง เขาต้องจ้างนักสืบแล้วดูซิว่าใครไปรับไปส่งคุณที่บ้านที่ทำงานหรือที่มหาลัยหรือเปล่า หลายสิ่งหลายอย่างอารมณ์ของคนคนนี้สวิงมากนะคะ แบบอารมณ์แบบว่าสามไม้อะกลัวกลัวว่าจะเสียคุณไป ไม่อยากเสียคุณไปเฮ็ดทำใจบ่ได้เด้อ อ้ายบ่อยากเสียอีหล่าไปเด้อ ประมาณนั้นเลยนะคะ ไปต่อค่ะกับพลังงาน 5 ใบต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเสียทองเท่าหัวจะไม่ยอมเสียหนูให้ใครครับ เสียอะไรก็ได้แต่พี่จะไม่ยอมเสียใจ เพราะว่าหนูทิ้งพี่ไป พี่ตั้งใจทำงานมุ่งมั่น สร้างฐานะการเงินการงานเพื่อน้องขนาดนี้ น้องจะไปปันใจให้วัยรุ่นแบบจุกรูจุกรูได้ยังไง อะไรแบบนั้นนะคุณผู้ฟังเขาหึงเด็กหรือว่าแบบวัยรุ่นรุ่นเดียวกับคุณที่มาชอบมาอะไรคุณอะ คุณผู้ฟังกำลังดิวกับคนที่แบบว่ามีอำนาจบารมีมีหน้าที่การงานเจ้าของธุรกิจอยู่แน่ๆเลยอะค่ะ พลังงานของเขาคือแบบอยากใช้เงินแบบว่าฟาดหัวบุคคลเหล่านั้นให้ออกไปจากชีวิตคุณซะหนีแหม่หนีแหม่อะไรแบบเนี้ย <laughs> มาค่ะ ล่าสุดเขามองคุณยังไงตอนนี้ ความรู้สึกคือแบบว่าห้อยหัวมาก Page of Pentacles สองถ้วยรักที่สุดเลยสองถ้วยหกเหรียญแคร์มากๆเลย สองถ้วยหกเหรียญเก้าถ้วย แคร์อยากง้อล่าสุดที่เขามองคุณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะงี่เง่าเอาแต่ใจงอแงอยากจะไปคุยกับกิ๊กกับใครใดๆก็แล้วแต่ไม่ได้เขาจะปกป้องความรักครั้งนี้เขาหวงแหนเขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเสียบเข้ามาแทนที่พื้นที่ในหัวใจที่คุณมีให้เขาเขาจะแบบว่าเปย์คุณเขาจะตามใจคุณเขาจะยอมคุณหากแม้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้บินมาหาคุณขับรถมาหาคุณได้ก็จะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปจัดกันในที่ลับๆใดๆก็แล้วแต่ล่าสุดที่เขามองคุณตอนนี้นะเขามองว่าคุณหงุดหงิดหนหวยของขาด ของขาดเหรอจ๊ะเดี๋ยวป๋าจัดให้รออีกนิดนึงนะอย่าไปปันใจเผลอใจณตอนนี้นะคะสิ่งที่เขามองคุณคือเขามองว่าคุณเริ่มจะอารมณ์สวิงเริ่มจะไม่อยากรอเริ่มจะแบบอยากคุยกับคนอื่นเพราะว่าเขาแบบอยู่ไกลไงแค่เปิดกล้องมันไม่เร้าใจมันต้องอยู่ใกล้ๆเขามองว่าคุณเริ่มเจ้าชู้แล้วว่าคุณขี้ดื้อเขามองว่าคุณเริ่มเลยอยากจะเช็คเรตติ้งอยากจะใช้เสน่ห์แล้วใช่ไหม เขาทำใจไม่ได้เขาจะแบบโอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบจัดรีบมาหารีบหาเวลาพาคุณไปทำนู่นทำนี่แบบซื้อนู่นซื้อนี่ให้นี่คือพลังงานของป๋าสปอร์ตใจดีหรือคนที่กำลังดิวกับคุณแล้วรู้สึกว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนใจหรือแอบแบบจะไปคุยกับใครแต่เขาจะไม่ยอมค่ะเขาจะโกรธเขาจะโมโหเขาจะรู้สึกไม่ดีมากๆถ้าหากว่าคุณแบบว่าเผลอใจไปแบบว่าเคลิบเคลิ้มกับบุคคลเหล่านั้นที่มาคอมเมนต์มาจุกรูจุกรูกับคุณนะคะ <laughs> คุณผู้ฟังบอกนางฟ้าสับเธอนะจุกรูจุกรูคืออะไรจุกรูก็เหมือนกับว่ามาเตาะมาแตะมาแบบ มากระแซะกระซิอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังก็แบบนางฟ้าอย่ามารู้มากมันก็เป็นแค่การเช็คเรตติ้ง คนที่เข้ามาเตาะมาแตะมาอีอ้อแอะแอะกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบว่าเด็กกระหลัวถือเหรียญเด็กแบบว่าเด็กน้อยตะตันยอนเช็คเรตติ้งอยากจีบรุ่นพี่ใดๆเหล่านั้นน่ะ แต่คนคนนี้ที่รักคุณรอคุณให้คุณรอจะกลับมาเปย์มาผสมผสานความสุขให้คุณเนี่ยเขามองว่าคุณคือ9ถ้วยคุณคือ2ถ้วย Two of Cups สุดที่รักอย่าปันใจอย่าหวั่นไหวให้ใครรอพี่คนเดียวก็พอนะคะเขามองว่าถ้าคุณจะไม่รอเขาเจ็บนะอย่าทำแบบนั้นนะ เชื่อใจมั่นใจในความชัดเจนความรักความตราตรึงความละมุนที่เขามีต่อคุณสินานๆเจอกันก็ดีนะมันจะได้แบบว่าวาบวิวกิ๊กกิ้วไงถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันเดี๋ยวน้องก็เบื่อป่าใดๆเหล่านั้นเลยนะคะพลังงานของเขาประมาณนี้นะคะ ขออีก5ใบสุดท้ายนะคะดูซิ ล่าสุดตอนนี้บุคคลเหล่านั้นเขาเหล่านั้นมองคุณยังไงนอกจากขี้ดื้อแต่ใจ แบบเริ่มจะแบบว่าแอบเช็คเรตติ้งเลอค่าทำตัวพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยทำตัวสวยสาดออร่าใส่ผู้คนรอบข้างทำตัวขี้เหงานี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะไปต่อกับพลังงาน5ใบนะคะ ขอปิดจบที่5ใบสุดท้ายนะคะ มาดูซิล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไงอย่าทิ้งเขานะทำใจไม่ได้นะอย่าเด้ออย่าเด้อไอเฮ็ดใจบ่ได้เด้อดูสิ The Fool เขามองว่าคุณนะแบบว่า Judgment The Fool 8ไม้ 8ไม้6ไม้ The Fool Judgment นะคะแล้วก็5เหรียญเขามองว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้อะไรจากเขาอะคุณรู้สึกว่าคุณเหงาอะคุณเหงาคุณคุยกับใครคุณอยากคุยกับใครก็ไม่รู้ที่แบบว่าเติมเต็มคุณได้เขาเสียใจจังเลยอะถ้าเด็กน้อยเหล่านั้นจะเข้าหาคุณด้วยวิธีแบบใช้ความหล่อความล่ำแบบเข้าหาคุณความแบบว่าเตาะเก่งละมุนแบบว่าใช้วาจา ปุ้ยแบบ กระลอกก็ติดกับคุณเขาทำใจไม่ได้ ล่าสุดที่เขามองคุณตอนนี้คือเขาได้แต่แบบเครียดอะทำไงดีอะต้องรีบไปหาแล้วอะรีบไปเจอรีบไปเอาใจ รีบไปง้อ baby ของป๋าพลังงานของคุณคือมีความสุข อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปเพื่อนเยอะมากมาย รายล้อมด้วยผู้คน เรื่องเงินเหรอไม่ได้แยแสเราไม่ได้สนใจไม่ได้อยากได้นู่นได้นี่อะไรแพงๆเลย แต่ว่าเหงาล่าสุดที่เขามองคุณตอนนี้นะ เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย เขาอยากจะบอกว่าโถ โถ โถ แก้วตายาหยี พี่เนี่ยแหละเป็นห่วงเป็นใยน้อง Judgment Justice ก็ออกมา รักจนไม่รู้จะรักยังไงแล้ว เสน่หาจนไม่รู้จะเสน่หายังไงแล้ว ไปไหนก็ส่ง location ให้ ไปไหนก็เปิดไลน์เปิดกล้องให้ดู เหงาก่อนนอนก็แบบร้องเพลงใดๆให้ฟังเล่าทุกสิ่งอย่าง ใครเข้ามาในชีวิตพี่ พี่ก็บอกน้องหมด แต่น้องล่ะทำไมไม่บอกพี่เลยว่าน้องดิวกับใครหรือแอบคุยกับใครใครเข้ามาในชีวิตน้องบ้าง หึงนะคนดี ห่วงนะคนดี ไม่สิ ไม่ทำแบบนี้อย่าเหินห่างหมางเมินกับพี่ นี่คือพลังงานล่าสุดของคนคนหนึ่งที่รักหวงแหนเสน่หาอยากเจออยากมาหาอยากมาแบบเอาอกเอาใจคุณมากอยากมากกกอดอยากมาบอกว่าเปย์พาคุณไปกินนั่นกินนี่ ถ้าเจอกันเขาจะกอดคุณแน่นๆจะอุ้มคุณเข้าบ้านคือแบบว่าจะป้อนอาหารคุณทำนู่นทำนี่คุณประทับใจ แต่ว่ารักแล้วต้องรอหน่อยเขาอยากให้คุณรอเขาหน่อยนี่คือพลังงานที่เขามองคุณล่าสุดนะคะ ไม่เช็คเรตติ้งนะคนดีไม่สนใจแบบว่าเด็กน้อยตะต่อนยอนเหล่านั้นนะคนดี มีแค่พี่เหมือนที่พี่มีน้องคนเดียวแบบนี้ตลอดไปแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกัน next time แบบ see you soon แบบนั้นเลยนะคะ นี่คือพลังงานน่ารักวันนี้ที่เขามองคุณล่าสุดนะคะ Happy Happy Take care bye bye นะคะ